สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ คุณครู บีนะคะ ก็จะมาสอนนักเรียนเรื่อง โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับน้ำหนัก ซึ่งในโจทย์นะคะบอกว่า ตู้คอนเทนเนอร์หนัก 1,230 กิโลกรัมบรรจุมะพร้าวน้ำหอมหนัก 2 ตัน 515 กิโลกรัม เข้าไปในตู้คอนเทนเนอร์ ชั่งรวมกันหนักเท่าไหร่ สิ่งที่โจทย์ถามและสิ่งที่โจทย์บอกเรามา เราต้องดูก่อน สิ่งที่โจทย์ถามคืออะไร ตู้คอนเทนเนอร์หนัก 1,230 กิโลกรัม บรรจุมะพร้าวน้ำหอมหนัก 2 ตัน 515 กิโลกรัม เข้าไปในตู้คอนเทนเนอร์ ตรงนี้คือสิ่งที่โจทย์บอก แต่ชั่งรวมกัน หนักเท่าไรตรงนี้จะเป็นสิ่งที่โจทย์ถาม เราก็นำมาใส่ได้เลย เขาถามว่าชั่งรวมกันหนักเท่าไหร่ แล้วต่อมาสิ่งที่โจทย์บอกก็คือ ตู้คอนเทนเนอร์หนัก 1,230 กิโลกรัม บรรจุมะพร้าวน้ำหอมหนัก 2 ตัน 515 กิโลกรัม เข้าไปในตู้คอนเทนเนอร์ เมื่อเรารู้สิ่งที่โจทย์ถามและสิ่งที่โจทย์บอกแล้ว เราก็แสดงวิธีทำได้เลย ซึ่งลำดับแรก ที่โจทย์เราจะมีหน่วยกิโลกรัม แล้วก็หน่วยตันใช่ไหมคะ เราก็ใส่ไปเลยหน่วยตัน แล้วก็หน่วยกิโลกรัม ลำดับแรกเรารู้ว่าตู้คอนเทนเนอร์หนัก 1,230 กิโลกรัม แต่จำได้ไหมคะว่า 1 ตัน มีค่าเท่ากับ 1,000 กิโลกรัม ดังนั้น ตู้คอนเทนเนอร์หนัก 1,230 กิโลกรัม ก็คือหนัก 1 ตัน แล้วยังจะหนักอีก 230 กิโลกรัม ถัดมา บรรจุมะพร้าวน้ำหอมหนัก 2 ตัน 515 กิโลกรัม เมื่อ โจทย์ถามว่าชั่งรวมกันหนักเท่าไรแสดงว่าเราจะต้องเอา น้ำหนักของตู้คอนเทนเนอร์ บวกกับ น้ำหนักของมะพร้าวนะคะ ก็จะได้ เป็น 0บวก5ได้ 5 3บวก1ได้ 4 2บวก5ได้ 7 1บวก2ได้ 3เราก็มาดูตรงหน่วยกิโลกรัมเรา ถ้ากิโลกรัมเราถึง 1,000 เราก็จะนำ ไปทำเป็นหน่วยตัน แล้วก็ไปบวกกับตัน แต่ทีนี้ ที่เราแสดงวิธีทำมาบวกกันมาตรงกิโลกรัมของเราไม่ถึง 1,000 กิโลกรัมใช่ไหมคะ เราก็ ไม่ต้องนำไปบวกกับตัน เราก็ตอบได้เลยว่าเป็น ชั่งรวมกันหนัก 3 ตัน 745 กิโลกรัมได้เลยค่ะ ถัดไปข้อ 2 เรือบรรทุกหนัก 142 ตัน 730 กิโลกรัม บรรทุกผู้โดยสารแล้วหนัก 170 ตัน 145 กิโลกรัม น้ำหนักของผู้โดยสารทั้งหมด เท่าไหร่ สิ่งที่ โจทย์ถามแล้วก็สิ่งที่โจทย์บอกคืออะไรคะ สิ่งที่โจทย์ถามคือน้ำหนักของผู้โดยสารทั้งหมดเท่าไหร่ และที่เหลือก็จะเป็นสิ่งที่โจทย์บอกมาคือเรือบรรทุกหนัก 142 ตัน 730 กิโลกรัม บรรทุกผู้โดยสารแล้วหนัก 170 ตัน 145 กิโลกรัม ลำดับแรกเลย โจทย์เขาบอกว่าเรือบรรทุกหนัก 142 ตัน 730 กิโลกรัม บรรทุกผู้โดยสารแล้วหนัก 170 ตัน 145 กิโลกรัม ความหมายก็คือตรงนี้นะคะ ที่เราสังเกตบรรทุกผู้โดยสารแล้วหนัก 170 ตัน 145 กิโลกรัม ก็คือการที่ เป็นน้ำหนักที่ น้ำหนักเรือบวกกับผู้โดยสารแล้ว 170 แล้วได้น้ำหนัก 170 ตัน 145 กิโลกรัม เพราะโจทย์เขาเขียนมาแล้วนะคะว่าเรือบรรทุกหนัก 112 ตัน 730 กิโลกรัม บรรทุกผู้โดยสารแล้วหนัก 170 ตัน 145 กิโลกรัม ดังนั้นเรามาดูตรงสิ่งที่โจทย์ถามคือน้ำหนักผู้โดยสารทั้งหมดเท่าไหร่ แสดงว่าตอนนี้เรายังไม่รู้ว่าผู้โดยสารหนักเท่าไหร่ใช่ไหมคะ แต่เราทราบว่าน้ำหนักของผู้โดยสารกับเรือรวมกันนะก็คือ 170 ตัน 145 กิโลกรัม แล้วก็รู้น้ำหนักเรือบรรทุกหนัก 112 ตัน 730 กิโลกรัม ดังนั้นเราจะต้องเอาน้ำหนักที่มากที่สุด ก็คือน้ำหนักของผู้โดยสารกับเรือ ที่มารวมกันแล้วนะคะนำไปลบกับน้ำหนักเรือ เราก็จะได้น้ำหนักของผู้โดยสารมานั่นเอง ดังนั้นเรามาเริ่มแสดงวิธีทำกัน ลำดับแรกเราต้องใส่หน่วยก่อน ในโจทย์เรามีหน่วยเป็นตันกับกิโลกรัมใช่ไหมคะ เราก็ใส่เลยตันกิโลกรัม ที่ครูบอกไปเมื่อกี้นี้ก็คือน้ำหนักที่มาก ก็คืออะไรคะ เรือบรรทุกผู้โดยสารแล้วหนัก 170 ตัน 145 กิโลกรัม นี่คือน้ำหนักเรือกับผู้โดยสารที่รวมกันแล้วนะคะ นำมาลบกับเรือ น้ำหนักเรือเดียวคือเรือบรรทุกหนัก 142 ตัน 730 กิโลกรัม เพื่อที่จะหาน้ำหนักของผู้โดยสารทั้งหมด เราก็นำมาลบกันเลย 5 ลบ 0 ได้ 5 ได้ไหม ไม่ได้ เพราะอะไรคะ เพราะกิโลกรัมตรงนี้ไง 145 ลบ 730 ได้ไหมคะ ไม่ได้ ดังนั้นเราจะต้องทำการยืมหน่วยข้างหน้ามา 1 ตัน มีค่าเท่ากับ 1,000 กิโลกรัม เมื่อเรายืมมา 1 ตัน แสดงว่าเราจะได้เป็นเพิ่มมาอีก 1,000 ก็คือ 1,000 บวก 145 ได้ 1,145 กิโลกรัมนั่นเอง และตันเมื่อกี้เรายืมไป 1 ตัน จาก 170 ยืมไป 1 ก็จะเหลือ 169 ตัน ทีนี้เราก็ทำการลบได้เลย ข้างบนว่ากันแล้วลบได้เลยนะคะ 5 ลบ 0 ได้ 5 4 ลบ 3 ได้ 1 1 11ตรงนี้เป็นหน่วย 11 ลบ 7 ได้ 4 ต่อไป 9 ลบ 2 ได้ 7 6 ลบ 4 ได้ 2 1 ลบ 1 ได้ 0 ไม่ต้องเขียนก็ได้ ดังนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือ น้ำหนักของผู้โดยสารทั้งหมด 27 ตัน 415 กิโลกรัมนั่นเองค่ะ